โอเคครับ อันนี้ก็ถางตัดมาได้เกือบครึ่งทางแล้วนะครับ ครึ่งทาง ดูแนวนี้ครับ เห็นไหม มันก็จะมีที่สำหรับรถวิ่งสวนไปมานะครับ กิ่งไม้จะได้ไม่เกี่ยวครับ พอดีว่าตัดไปตัดมานะครับ ก็ต้องระมัดระวังนะครับ นี่พอดีไปเจอซากงูนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นงูอะไรนะครับ เราทำอะไรเราก็ต้องระมัดระวังนะครับ มันคือซากงูนะครับ น่าจะเป็นงู ก็น่าจะไม่กี่วัน กี่สัปดาห์ เห็นไหมครับ ยังเหนียวอยู่เลยครับ แสดงว่าอาจจะมีรังหรืออะไรอยู่แถวนี้นะครับ เวลาอยู่ตามทุ่งนาตามป่าตามเขาก็ต้องระมัดระวังนะครับ เวลาเราทำความสะอาดบางทีมันอยู่จ่อๆหน้าเราก็มีนะครับ นี่ บางทีมันอาจจะมีโพรงมีหลุมนะครับ สาเหตุที่ต้องถางก็แบบนี้นะครับ ให้มันสะอาดสะอ้านนะครับ จะได้ไม่มีพวกสัตว์ต่างๆ มาทำที่อยู่อาศัยแถวๆไร่นะครับ โอเค อันนี้เดินสำรวจก่อนนะครับ ก่อนจะทำ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวขอทำงานต่อนะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวตอนตัดเสร็จแล้วนะครับ